สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องก้อง กาฬสินธุ์สุภูสกลครับผม หลังจากที่บ่เห็นบ่าวก้องออกคลิปมากะ 2-3 เดือนได้นะครับเนาะ กะเนื่องด้วยว่าพอดี มีเหตุนะครับเนาะ หนึ่งนะครับพอดีว่าบ่าวก้องครบชั่วโมงนะครับเนาะแล้วก็ผู้ติดตามครบ แล้วก็สมัคร AdSense บ่ผ่าน <laughs> สมัครจั่งใดก็บ่ผ่านนะครับพี่น้องครับก็เลยน้อยใจ <laughs> พยายามสมัครต่างๆก็บ่ผ่านนะครับเนาะนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็โอเคแล้วครับผมกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าแล้วนะครับเนาะ เพื่อความ สนุกสนานความให้พี่น้องแฟนคลับได้ติดตามนะครับเนาะ นะครับ ก็บ่ได้คิดหยังหลายแล้วนะครับผ่านบ่ผ่านก็ยามดอกแล้วแต่มันสิเป็นสิไปกันนะครับเนาะ ก็กลับมาเฮ็ดคลิปแล้วครับพี่น้องแฟนคลับ ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์ครับกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับว่าไปเบิ่งไปซื้อเห็ดนะครับ ไปเก็บเห็ดนะเขา อยู่ทางไป นาคูนะครับเนาะ เส้นทางห้วยเผิงนาคูนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศเห็ดมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าเขาขายเห็ดอยู่เส้นทางนี้นะครับเนาะ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเบิ่ง เห็ดนะครับเนาะ สถานที่ที่เขาขายเห็ดแม่ค้าแม่ขายพี่น้องเฮาที่เพิ่น เก็บเห็ดมาขายครับผมไปเลยครับ มาเบิ่งเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ อยู่ทางไปนาคูนะครับ อยู่แถว ทางเขาบ้านค่าย บ้านพุ่มสว่างครับผมมาเบิ่งเด้อ ฤดูกาลเก็บเห็ดนะครับเนาะนี่ครับมีแต่เห็ดงามๆนะครับ เห็ดเถาไข่เห็ดแดงเห็ดทานนะครับเนาะตรงนี้ไม่นี่นะครับ
อีแม่กินของหวานบ่ได้ กินของหวานอีแม่อ้วกโลด จ้า เอาถ่ายโฆษณาให้เพิ่นเลย
ครับมาเก็บเห็ดอยู่นี่เด้อพี่น้อง
คนทำงานเทศบาล
โอ้ยเมื่อวานบ่มาถ่าย
เจ้าคือบ่มาถ่ายเนาะ
ครับสิลง YouTube ให้เด้อครับนี่
เมื่อวานนี่บ่มาโอ้ยจะมาบ่ว่า
ครับ ผู้ใดสนใจก็มาทางห้วยเผิงนาคูไปเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะครับมันนะมีแต่เห็ดมีแต่นี่ ครับ
ร้อยว่าสิยาย
ครับ สามจานร้อยพี่น้องเอ้ยพี่ละเห็ดงามๆน้ำพีน้ำหนองเฮาพี่ละราคาถูกๆ ครับครับ
แม่นแม่นเดี๋ยวไปหาเพิ่นยายบ่เฮ็ดขายเพิ่นมาอยู่ไส
ครับผู้ใดผ่านมาผ่านไปก็แวะห้วยผึ้งนาคูออกมาประมาณ3 กิโลกับหัวนะครับเนาะ นะครับ พิกัดนี้นะครับฤดูกาลในการเก็บเห็ดนะครับเนาะ ต่อรองกันได้นะครับสามจานร้อยเห็ดงามๆ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ